สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สอนจับมือ SCG ซื้อใบอ้อยผลิตแท่งเชื้อเพลิงเตาเผาสร้างรายได้ให้ชาวไร่ลดการเผาอ้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ปีการผลิตนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับก็ มีการจับมือกับบริษัท SCG ปูนซีเมนต์ไทยนะครับรับซื้อใบอ้อยไปผลิตเป็นแท่งเชื้อเพลิง เตาเผาปูนนั่นเองนะครับก็ถือเป็นอีกข่าวดีข่าวสำคัญที่อยากแนะนำนำมาฝากท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ จาก ปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับปีงบประมาณนี้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายยังได้รับงบประมาณในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมชีวภาพ ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาการวิเคราะห์ทดสอบการสัมมนาและเผยแพร่ ผลงานอุตสาหกรรมชีวภาพทั้งพลาสติกชีวภาพเคมีชีวภาพชีวเภสัชภัณฑ์และเครื่องสำอาง ศูนย์ดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ซึ่งเป็นฐานการผลิตปิโตรเคมีและการผลิตพลาสติก โดยมีความพร้อมในการพัฒนาเป็นผู้ผลิตอุตสาหกรรมชีวภาพเพื่อให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมชีวภาพ ไบโอโพลิส ทางด้านพลังงานชีวภาพเคมีชีวภาพและพลาสติกชีวภาพโดยคาดว่าจะเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายไม่ได้เพียงแต่วิจัยส่งเสริมพลาสติกชีวภาพแต่เร่งพัฒนาการใช้ประโยชน์จากอ้อยให้ได้สูงสุดโดยได้ส่งเสริมและสนับสนุนเครื่องจักรเก็บ รวบรวมยอดอ้อยและใบอ้อยและอัดเป็นก้อนเชื้อเพลิงเพื่อเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าและลดมลพิษจากการเผาใบอ้อยซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ผลิตแท่งเชื้อเพลิงจากใบอ้อยแล้ว หกจุดสาม แสนตันมีราคา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อตันผลิตไฟฟ้าได้ สามสิบแปด เมกะวัตต์ทำให้ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนั่นเอง ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งเป้าผลิตแท่งเชื้อเพลิงจากใบอ้อยให้ได้ หนึ่งจุด สอง ล้านตัน สำหรับในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ทั้งนี้ได้ประมาณการว่าผลผลิตอ้อยของไทยที่มีร้อยล้านตันจะมียอดและใบอ้อยนำไปผลิตไฟฟ้าได้ สิบเจ็ด ล้านตัน ดังนั้นวัสดุเหลือทิ้งจากอ้อยยังมีศักยภาพผลิตไฟฟ้าอีกมาก ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมจะเดินหน้าส่งเสริมเครื่องจักรรวบรวมใบอ้อย ยอดอ้อยเพื่อใช้เป็นพลังงานต่อเนื่อง นอกจากนี้ระยะต่อไป ทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายยังได้ร่วมมือกับ SCG นำใบอ้อยอัดแท่งไปเผาปูนซีเมนต์ทดแทนถ่านหิน คาดว่าช่วงทดลองจะใช้ใบอ้อย สองแสน ตันทดสอบในเตาเผาปูนที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี โดย SCG รับซื้อราคา เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาทต่อตัน ซึ่งหากใช้ทดแทนถ่านหินได้อย่างมีประสิทธิภาพก็พร้อมขยายผลใช้ใบอ้อยทดแทนถ่านหินบางส่วน แม้ว่าจะมีราคาแพงกว่าถ่านหินแต่ยินดีรับซื้อเพื่อส่งเสริมลดมลภาวะจากเชื้อเพลิงถ่านหินนั่นเอง หากไทยส่งเสริมการใช้พลาสติกชีวภาพจริงจังจะทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอุตสาหกรรมนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ที่บสนนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีข่าวสำคัญนะครับ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ จะลดการเผาอ้อยให้ได้มากที่สุด เพื่อสนองนโยบายภาครัฐที่ มีนโยบาย รับอ้อยไฟไหม้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ นี้นะครับ จึงร่วมมือกับ SCG รับซื้อใบอ้อยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อส่งเสริมสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและลดการเผาอ้อยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่นำมาฝากก็ถือเป็นอีกข่าวดีข่าวสำคัญนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บักซนทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ